ก่อนเลยนี่
ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยากเพิ่นเลยบอกให้เฮาเรียนหนังสือให้สูงสูงสิได้บ่ต้อง
เหม็นคำเลยครับ ถ้าพ่อพี่น้องครับทุกๆคนนะครับอยากตำคางปลาหมึกยักษ์แบบแซ่บๆเผ็ดๆจัดจ้านกับข้าวเหนียวร้อนๆก็แล้วก็ไปแซ่บกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับลุงป้าน้าอาผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผมหลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมนะครับ เป็นเมนูตำๆครับมื้อนี้ผมมักตำครับ เมนูเส้นครับแล้วก็เห็ดพร้อมเป็นตำมาม่าแบบเผ็ดๆนะครับมื้อนี้กับใส่เห็ดเฟียงครับแม่เพิ่นได้เห็ดเฟียงมาโลนึงก็เลยมาตำใส่มาม่าครับแกบหน่อไม้ดองมาครับแล้วก็ผักสลัดครับ กินอยู่สวนหลังบ้านมื้อนี้ก็มาค่ำๆบรรยากาศครึ้มๆครึ้มๆจักหน่อยครับ ต้องขออภัยครับมื้อนี้อุ้ยแบบเป็นตาแซ่บคักแซ่บแน่ครับ ใส่เห็ดเฟียงพร้อมอุ้ยผักก็สิประมาณนี้ครับ ถ้าพ่อพี่น้องนะครับ อยากตำมาม่าแบบเผ็ดๆใส่เห็ดเฟียงกันแล้วก็ไปแซ่บเลยครับคำแรกครับคำใหญ่ๆแก้มป่องสองข้างครับ ใส่ซ้อนส้อมนะครับแซ่บเผ็ดจัดจ้านครับหน่อไม้ดองครับ แค้นจักหน่อยครับ แบตสำรองเบิดครับมื้อนึงนี่ โอ้ย กว่าสิได้ถ่ายครับ ต้องชาร์จว่าซั่น ลืมชาร์จไว้ครับ เมนูนี้ก็เฮ็ดกินเองเทื่อแรกครับ บ่เคยเฮ็ดมาก่อนครับ แซ่บแล้วครับ เผ็ดจัดจ้านแฮงครับ แบตสำรองก็เบิดอีกแล้วครับ ต้องขออภัยครับ มันอาจสิมืดไปครึ่งหนึ่งเด้อ เพราะผมก็ใช้แต่หลอดไฟใหญ่เนาะ ต้องขออภัยหลายๆครับ คลิปหน้าผมก็สิปรับปรุง เดี๋ยวชาร์จให้มันเต็ม 100 กว่านี้ครับ มันสิได้ถ่ายแบบยาวๆครับ ต้องขออภัยพ่อพี่น้องหลายๆ ตำมาม่ามื้อนี้ถือว่าเผ็ดแซ่บคักแน่ครับ อาจสิกินค่ำๆจักหน่อยครับมื้อนี้ ผมก็กินได้ประมาณนี้ครับ อิ่มแฮงครับ ถ้าว่าพี่น้องครับมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องหลงจ๋าไทบ้าน Channel นำเด้อครับ ขอบคุณครับ